เราขอเริ่ม vlog แล้วกันนะคะ ทั้งตัวนี่คือเป็นไอเทมรับหน้าร้อน ขอให้ทุกคนอย่างน้อยๆมีหนึ่งผืน มันสัมผัสตัวเราแล้วมันจะเย็นๆ โทนสีแบบใกล้ๆกัน มันสบายมากๆ จนแต่ไหนอยากได้แบบแทบจะทุกสีเลย ดูหมวย มันมีความเกาหลีเกาหลีอยู่นะ เข้าอยู่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ธีมก็คือจะเป็นไอเทมรับหน้าร้อน ช่วงที่ผ่านมามันร้อนมาก คือแทบจะแบบใส่เสื้อ blazer ไม่ไหว นี่เปิดแอร์ในห้องนะ ยังรู้สึกแบบหน้ามันเหมือนเป็นเหงื่อเหงื่อ คือมันร้อนมากอะแล้วก็ไม่อยากใส่เสื้อผ้าหนาๆ อยากจะหยิบเสื้อแต่แบบเสื้อผ้าลีนิน เสื้อกล้าม เสื้ออะไรอย่างเงี้ยมาใส่ ก็เลยคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะคะ คลิปนี้แตนจะไม่ได้มาแต่งตัวที่เป็นแบบ summer ใส่ไปเที่ยวทะเลนะ เพราะว่าเราเพิ่งจะทำไปคลิปที่แล้วเนาะที่เราไปบางแสนมา คลิปนี้คืออยากเป็น feel แบบใส่ชีวิตประจำวัน ใส่ไปคาเฟ่อะไรประมาณอย่างเงี้ย เป็นชุดที่เราใส่ปกติ แต่แค่เป็นไอเทมที่มันแบบรับหน้าร้อนอะปีนี้ก็คือหมวกผ้าพันคอก็คือมามากๆเลย ขอเริ่มจากเห่อก่อนเลยละกันนะคะ อันนี้จะเป็นพวกผ้าพันคอทั้งหลายนะคะ ซึ่งฮิตมากๆในปีนี้ ขอให้ทุกคนอย่างน้อยๆมีหนึ่งผืน Vivienne Westwood Kate Spade ก็มีของ Polo นะคะ อันนี้แอบแบบรีวิวให้ดูเบาๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะผูกเป็นแบบเหมือนผูกลูกเสือ นี่ก็จะทำประมาณนี้ ตึงข้างหลังก็จะมีเป็นนิดหน่อยอะค่ะ เราจะผูก ลงมา ทำเป็นปม แล้วเราก็เอาเนี่ยใส่ลงไป นี่ ปึ๊บ น่ารักมาก อย่างเวลาที่เราใส่เสื้อกล้ามนะคะ เราก็ไม่อยากให้คอมันดูโล่งเกินไป พวกผ้าพันคอต่างๆ อันนี้มันก็ทำให้เพิ่มลูกเล่น เพิ่มความแบบคิ้ว เสื้อกล้ามอันนี้ก็เป็นอีกไอเทมรับหน้าร้อนนะ อันนี้ของร้าน Stay Fave เองนะคะ แอบขายของตัวเอง แต่ว่ามันเป็นเสื้อที่แตนหยิบใส่บ่อยจริงๆ รู้สึกว่าใส่แล้วมันสบายตัวมาก แม้เราจะใส่เสื้อคลุมนะคะ ก็ยังรู้สึกสบาย อย่างเราจะต้องใส่ blazer อะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้แตนก็จะชอบใส่เป็นเสื้อกล้ามอะไรอย่างเงี้ยสำหรับลุคนี้นะคะ ก็แตนใส่เป็นเสื้อกล้ามเนาะ แล้วก็กระโปรง อันนี้เป็นกระโปรงของ ZARA นะคะ ซึ่งเป็นกระโปรงที่ซื้อมานานมากแล้วอ่ะ น่าจะเหมือนไม่รู้แน่ใจว่า summer ที่แล้วหรือเปล่าเนาะ คือมันจะเป็นกระโปรงทรงแบบยาวๆ maxi แบบนี้ อีกเนื้อผ้าหนึ่งที่แตนว่ามันเหมาะกับการใส่ที่บ้านเราหรือว่าอากาศร้อนๆแบบนี้มากก็คือจะเป็นแบบผ้าล่ม มันเป็นผ้าล่มผ้าไนล่อนที่มันไม่ร้อนนะคะ เวลามันเหมือนแบบมันสัมผัสตัวเราแล้วมันจะเย็นๆอะเวลาที่แตนแต่งตัวแบบว่าใส่กระโปรงยาวอย่างเงี้ย แตนก็จะไม่ได้ชอบใส่เป็นรองเท้าที่ส้นสูงนะ แตนจะชอบใส่รองเท้าแบนๆนะคะ แล้วรองเท้าที่แตนจะ match ด้วยอันนี้เลย Birkenstock อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ Spring Summer เนาะ อาจจะเห็นว่าหน้าตาเขาเป็น Birken ปกตินี่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าความพิเศษของรุ่นนี้นะก็คือ ตัว buckle นะคะ คือแต่น่ะจะสะดุดตากับ Birkenstock อะเวลาที่เขามีแบบ buckle ใหม่ๆอะเป็น buckle หนาๆอะไรเงี้ยมันจะมีความ FASHION มากขึ้นนะ อันนี้ก็คือเป็น buckle ใหม่นะคะ เขาเรียกว่าเป็น cushion buckle ไอตัวที่เป็นหัวเข็มขัดอันนี้มันจะมีความหนาๆมนๆนะคะ แล้วก็เป็นสีทองแบบสีทองที่สวยมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Sydney ตันชอบสีหนังดำอันนี้มากเลยอะคือมันดูดูแพง แล้วก็จริงๆที่หยิบสีดำมา match นะคะ คือด้วยความที่เราอะมีใส่แบบผ้าพันคอสีดำแล้วเดี๋ยวแตนอาจจะถือกระเป๋าสีดำด้วยแตนก็เลยหยิบรองเท้าคู่นี้มาแตนว่ารองเท้าของ Birkenstock นะมันเป็นรองเท้าที่ใส่ในวันสบายๆแล้วดูดีได้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นแบบธรรมดานะคะ original คือด้วยชุดนี้เราสามารถใส่รองเท้าที่มันแบบปิดๆได้แต่ว่ามันดูแบบมันดูเท่ๆดีอะมันดูไม่หวานเกินไปผ้าพันคอแล้วเราก็ถือกระเป๋าแบบนี้ มันเป็นลุคที่ใส่ในเมืองได้ ใส่ไปพารากอนได้ ใส่ไปทรงวาดได้นะคะ ประมาณนี้เป็นลุคแรกค่ะทั้งตัวนี่คือเป็นไอเทมรับหน้าร้อนของจริงนะคะ แล้วก็ต้มหูตันใส่เป็นต่างหูห่วงใหญ่ๆ นิดนึงก็สำหรับลุคนี้นะก็เป็นชุดที่ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ อันนี้คือเป็นเสื้อกล้ามผ้าลินินนะ อันนี้น่าจะเป็นลินินผสมนะคะของ Uniqlo ตัวนี้คือตอนใส่อ่ะมันสบายมากๆ จนแต่ไหนอยากได้แบบแทบจะทุกสีเลย แต่พอไปหยิบมาลองอ่ะ คือตัวสีดำนะก็คือดูเป็นแบบเสื้อกล้ามธรรมดา เหมือนเป็นเสื้อคอกระเช้าปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเป็นสีน้ำตาลอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันดู FASHION เพราะว่าตอนลองอ่ะแตนหยิบสีน้ำตาลไปลองก่อนตัวแรก แล้วแต่รู้สึกว่ามันสบายมาก เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อสีอื่นด้วย แต่พอหยิบสีอื่นไปลองเรารู้สึกว่าธรรมดามาก แล้วก็ไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไร ก็คือแค่ใส่สบาย เพราะฉะนั้นมันยังไม่ตอบโจทย์เรา เราจะต้องแบบใส่สบายด้วย เอามา match กับชิ้นที่บ้าน แล้วก็โอ้ดู FASHION ด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มา match กับกระโปรงของอแมตัวนี้จะเป็นกระโปรง midi skirt นะคะ เป็นทรง A แต่ว่าหน้าร้อนนะ บางคนใส่กางเกงอาจจะรู้สึกอึดอัด ใส่ยีนใส่แบบขายาว มันจะรู้สึกแบบหนักเหนอะอะไรอย่างเงี้ย จะชอบใส่กระโปรงรู้สึกเย็นสบายมากกว่า แต่ว่ากระโปรงตัวนี้คือแบบดีมาก แต่ไม่แน่ใจว่าเขายังมีอยู่ไหมนะ แล้วก็เพิ่มความ cute ด้วยสร้อยคอลูกปัดอันนี้ของ The Salt Pool นะคะ เหมาะกับซัมเมอร์นี้มากนี่นะคะ อันนี้ของ Gigli เนาะ แล้วก็สำหรับรองเท้านะคะ แตนจะใส่เป็นนี่ Birkenstock รุ่นใหม่อีกแล้ว อันนี้ก็คือเป็นสองรุ่นใหม่
ก็สำหรับรุ่นคาทาลีน่านี้นะคะ
เขาก็เป็นรุ่นที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากรุ่นมาดริดตัว buckle จะเป็น buckle ทอง ซึ่งเป็นแบบเดียวกับรุ่นซิดนีย์ที่คู่เมื่อกี้นะคะ มันจะมีความมนๆหนาๆอย่างนี้เนาะ แต่ว่าหน้าตาที่แปลกใหม่ก็คือจะเป็นตัวที่คาดตัวหนังของเขาตรงนี้ก็คือมันจะเป็นดีไซน์แบบนี้ ก็แต่ว่ามันมีความเป็นผู้หญิงมากยิ่งขึ้น มันดูใส่แล้วไม่แมนจนเกินไป ก็อันนี้จะเป็นโทนสีที่แต่รู้สึกว่ามันเป็นโทนสีที่สวยดูแพง match กับกระเป๋าอย่างเราอยากใส่รองเท้ากระเป๋าที่มันเป็นแบบโทนสีแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าคู่นี้คือเหมาะสมมาก เวลาที่เราใส่กับกระโปรงแบบนี้มันก็จะเห็นแบบเห็นเท้าพอดีอะเนี่ย เป็นลุคชิลๆสบายๆเย็นมากรู้สึกสบาย ใส่เสื้อผ้าพวกเนี้ยแล้วมันแบบมัน feel ดีอะมันสบายตัวมาก กระโปรงที่ต้องมีน้ำตาลเขียวแต่ว่าได้อยู่ ผ้าพันคอนะคะ เดี๋ยวไว้เราค่อยจะมาผูกให้ดูเนาะ แล้วก็มีหมวกด้วย สำหรับลุคนี้นะคะก็เป็นลุควันแบบสบาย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 ทุกวันอะ <laughs> เอาจริงๆ เพราะว่าอันนี้เป็นเสื้อเชิ้ตผ้าลินินนะ อันนี้ของ Uniqlo นะคะ ตัวนี้คือแตนซื้อมานานมาก เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล เลยนะ คือเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแต่จะเลือกที่แบบตัวใหญ่ที่สุด แต่นี้มันเป็นของผู้หญิงอะใหญ่แล้วมันก็จะไม่ได้แบบใหญ่โอเวอร์มาก อันนี้แตนเอาไว้ใส่แบบเวลาไปว่ายน้ำคลุมกับชุดว่ายน้ำหรือว่าใส่เสื้อกล้ามใส่อะไรเงี้ยแล้วเอาเนี้ยคลุมสบายๆ ก็อีกคู่สีหนึ่งที่แต่รู้สึกว่ามันมีความน่ารักเวลาเอามา match กันก็คือสีชมพูกับสีเขียวทหาร คือมันดูน่ารักมาก complete ด้วยหมวกนิดนึง หมวกก็เป็นอีกไอเทมที่รับหน้าร้อนมากๆเลยนะ คือออกไปข้างนอกบางทีแดดมันร้อนมากนะคะ ใส่หมวกมันก็แบบพอช่วยได้ แล้วก็หมวกที่ฮิตสุดอะไรสุดตอนนี้ก็ต้องยกให้หมวก Polo เลย ไปปีนี้ Polo มาเหมือนกันนะแต่รู้สึกว่าเวลาที่เราใส่หมวกมัดผมแล้วพอใส่แบบต่างหูนิดนึงอ่ะ มันทำให้ดูเปรี้ยวขึ้น มันมีความเกาหลีเกาหลีอยู่นะตันว่า นี้เราก็จะใส่เป็นแบบ Birkenstock สีดำ Birkenstock สีดำอ่ะแต่จะชอบใส่ในลุคที่มีความเท่ๆ ไม่ได้ต้องการความหวานมาก ชอบความเท่เก๋ กับคู่นี้ ชาโต้ใบนี้ โอ้ยน่ารักอีกแล้ว แต่ว่าเสื้อลินินอันเนี้ยสีที่ควรมีนะ จะเป็นโทนแบบพาสเทลชมพู ฟ้า เออฟ้าก็ได้นะ แต่สีที่ควรมีที่สุด ถ้าไม่คิดว่าจะมีสีไหนเลย คือควรมีสีขาว สีขาวของแตนก็มีตัวนั้นจะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ คือมันเอาไว้ใส่คลุมได้แบบดีมากๆ เวลาเราใส่เสื้อกล้าม ใส่เสื้อแบบที่มัน crop crop หน่อยอะไรเงี้ย แล้วเราก็ใส่แบบพวกผ้าลินินคลุม แล้วก็ในส่วนของกางเกงก็คือตัวนี้อย่างที่แตนบอกว่ามันเป็นกางเกงที่ผ้าเย็นมาก อันนี้ของ Dancing Riot นะคะ แตนมีของเขาสามสี คือสีนี้เป็นสีที่ใส่บ่อยสุด แล้วก็สีดำที่ได้มาใหม่ก็คือเลิศสีนั้นเดี๋ยวต้องใส่บ่อยแน่นอน คู่นี้น่ารักมากเลยอะสีดำอะคือพอมันเป็นแบบ buckle สีทองแบบเนี้ยนะ มันทำให้รองเท้ามันดู FASHION ขึ้น แต่รู้สึกว่ามันมีความแบบ dress up มากยิ่งขึ้น มันทำให้ลุคชิลๆรองเท้าแตะ แต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านอะ น่ารัก yeah เรามาต่อกันอีกหนึ่งลุคนะคะ ก่อนที่แดดจะหมด ตอนนี้แดดใกล้จะหมดแล้ว อันนี้เป็นอีกลุคที่เราไปได้ inspiration มาจากใน Zara จะเป็นแบบเสื้อ summer มาก อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าตะข่ายแขนยาว แล้วก็ข้างในใส่เป็นเหมือน sport bra นะคะ สีครีม ใส่กับกางเกงขาสั้น แล้วก็รองเท้าแตะ เสื้อตัวนี้ของ Mango นะคะ อันนี้เขาเป็นชุดเดรส แต่ว่าเราสามารถใส่เป็นเสื้อก็ได้ แต่น่ะเคยใส่นะ ใส่เป็นมินิเดรส ใส่คลุมชุดว่ายน้ำ ใส่กับกางเกงขาม้า แล้วก็ลองมา match กับกางเกงขาสั้น ซึ่งก็น่ารักมาก ให้ feel beach beach มากเลยอ่ะ ก็ลุคนี้เพื่อความแบบทะเลทะเลนะคะ ก็เลยหยิบกระเป๋าสานมาแล้วเดี๋ยวเราจะผูกผ้าพันคอ จริงๆผืนเนี้ย ถ้าเกิดใครแบบชอบความแบบอย่างเงี้ยผูกอะไรอย่างงี้ก็น่ารัก หรือจริงๆผูกเป็นแบบผ้าพันคออย่างนี้ก็น่ารัก แต่ว่าวันนี้จะขอเอามาผูกกระเป๋าแล้วกันนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ ก็อาจจะขอเป็นแบบไม่แว่นกันแดดเนาะ ขอเป็นแว่นที่ดูน่ารักน่ารักนิดนึง ว้าว เข้าอยู่นะโทนสีนี้แต่รู้สึกว่าใส่แล้วเท้าขาวนะคะ น่ารักมากเลยอะชอบทั้งสองคู่เลยอะสีดำก็น่ารัก สีดำก็เท่ๆ สีนี้ก็เป็นแบบใส่ง่ายๆ กำลังสนุกเลย สนุกมาก แต่ว่าแดดหมดแล้ว แล้วก็กล้องก็คือแบตจะหมดแล้วด้วย เดี๋ยวว่ากัน แต่น่ารักมาก แต่งเองชอบเอง โอเค see you tomorrow ค่ะ กลับมาแล้วนะคะ เรามาต่อกันเนาะ เมื่อวานนั้นที่เราจบไป เรายังคงอยู่กับเสื้อผ้าใส่รับหน้าร้อนนะคะ นี่ก็เป็นอีกชุดที่รับหน้าร้อนมากๆ เวลาใส่รับหน้าร้อนก็คือมีความแบบวับวับแวมแวมโป๊ะโป๊ะเปิดหลังบ้างอะไรอย่างนี้ นี่เป็นเสื้อตัวใหม่ของ Stay Fave แล้วคือเขาเป็นผ้ายืดนะคะ ที่ใส่สบายมากๆ แล้วก็เปิดหลังด้วย แตนชอบตัวนี้ที่แบบช่วงคอเขาอะมันลึกแต่ว่ามันไม่แบบมันไม่โป๊ะอะมันดูถ่วงถ่วงแบบพอดีอะเออแค่แบบเปิดหลังอย่างเดียวนะคะสำหรับตัวนี้เสื้อในที่แตนใส่ชุดชั้นในที่แตนใส่เนาะอันนี้แตนเพิ่งจะซื้อมา คือแตนอะเป็นคนมีหน้าอก เวลาที่เราเป็นคนมีหน้าอกแล้วใส่เสื้อแบบเนี้ยเราที่เวลาเราที่แปะจุกเฉยๆอะค่ะ บางทีมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยกระชับ แตนไปเจอชุดชั้นในมาใหม่ของ Mark and Spencer คือเป็นชุดชั้นในที่ไม่มีสายนั่นเอง มีแต่ตัวกาวข้างๆแบบนี้ แต่แตนชอบที่ชุดชั้นในมันมันมีที่ให้ใส่หน้าอกเราแบบเต็มที่แล้วคับสวยนะ ใส่ขึ้นมาแล้วคับสวยมาก เขาจะมีไซส์หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ อันนี้คือแตนเลือกมาเป็นไซส์สอง คือตัว B อาจจะต้องเลือกดูแต่นะปกติใส่ C เจ็ดสิบ ก็เลยต้องใส่เบอร์สองเนาะแล้วก็ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสำหรับแตนก็คือค่อนข้างแพง นี่เดี๋ยวกำลังจะไปหาดูว่ามันจะมีแบบแบรนด์อื่นที่มันถูกกว่านี้หรือเปล่า แต่อันเนี้ยคือแตนอยากเอามาใส่กับเสื้อตัวนี้มาก แต่รู้สึกว่ามันแบบมันทำให้เราใส่เสื้อตัวนี้ได้แน่นอน เอออาจจะต้องใส่แล้วก็รักษาเก็บดีๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาทำคับตรงนี้สวยมากจริงๆ สวยมากๆ คือแบบเจอแล้วอ่ะ คือแตนอยากใส่เสื้อตัวนี้มานานมาก แต่แตนยังหาชุดชั้นในที่มันแบบเหมาะกับเสื้อตัวนี้ไม่ได้ คือแตนอะอยากใส่ออกไปข้างนอกไง แตนไม่อยากใส่แค่แบบใส่ถ่ายรูปหรือใส่อะไรเงี้ย คืออยากเอาเสื้อตัวนี้ออกไปใส่ข้างนอกจริงๆ แล้วก็ตอนนี้เราก็เจอแล้วนะคะสำหรับเสื้อในอันนี้ก็คืออาจจะเห็นข้างๆนิดนึงเนาะว่ามันเป็นรอยกาวแบบนี้ แต่ว่าแตนโอเค อันนี้คือมีสองสีนะคะ แอบขายของ Stay Fav นิดนึง มีสีดำแล้วก็มีสีเทาเนาะ สีเทานี่คือสวยมากเลยอะสำหรับตัวสีเทานะคะ แตนก็หยิบมา match กับกางเกงคาโก้สีดำ ตัวนี้คือเป็นรุ่นเดียวกับตัวสีเขียวที่แตนใส่ไปก่อนหน้านี้ที่ใส่กับเสื้อเชิ้ตชมพูเนาะ อันนี้คือจะเป็นสีดำแล้วเป็นผ้าเดียวกัน คือผ้าเย็นสบายมาก ถ้าให้เลือกกางเกงได้หนึ่งตัวก็คือจะขอเลือกตัวนี้ เพราะว่ามันแบบ comfortable สุด ตัวทรงกางเกงก็คือเป็นคาโก้มีกระเป๋าข้างๆ แล้วก็มันมีความแบบดีไซน์ต่างๆอะเออไม่รู้ อันนี้คือเป็นกางเกงที่แนะนำมากๆนะคะ ข้างบนอาจจะดูเซ็กซี่นะ แต่ว่าพอท่อนล่างมันดูสปอร์ต มันดูแบบเท่ๆ มันก็ช่วยแบบ balance กันทำให้ดูแบบว่าไม่ได้ดูโป๊เออกลายเป็นดูแบบเก๋ๆดี เออประมาณนี้ พวกไอเทมรับหน้าร้อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ คืออะไรก็ได้ที่มันใส่สบายๆ แล้วก็ระบายอากาศได้ดี ไม่ร้อน เหงื่อไม่แตก แล้วก็ตัวรองเท้า Birkenstock นะคะ ที่บอกว่าเป็นของเอ่อ Spring Summer เนาะ นอกจากรุ่นที่แตนใส่ให้ดูนะคะ Sydney กับ Catena นะ ก็จะมีเป็นรุ่นที่เป็น อี วี เอ อี วี เอ เนี่ยจะเหมาะกับสงกรานต์มากๆ คือมันเป็นรองเท้าที่ใส่ลุยน้ำได้ ใส่เที่ยวสงกรานต์ได้ แล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเบามากๆ คู่นี้มันมาในกล่องใช่ปะแตนคิดว่าเขาไม่ได้ใส่อะไรมา มันรองเท้ามันเบามากจริงๆ เบาแบบเบามากเลยนะคะ คือเขาเป็น อี วี เอ ก็จริง แต่ว่าตัวพื้นของเขาอะค่ะ เขาก็ยังทำเป็นพื้นที่เป็น footbed ของ Birkenstock อยู่ ตัว buckle ของเขาจะเป็น buckle ที่ oversize เป็น buckle ใหญ่ แต่ว่ามันเหมาะกับซัมเมอร์มากๆเลย มันมีความน่ารัก ใส่เล่นน้ำ ใส่ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ย ใครที่ชอบรุ่นบอสตัน เขาก็มีทำเป็นแบบ อี วี เอ ด้วย ก็จะมีน้ำหนักเบามากๆ ก็เป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตมอคค่ามูสอีกแล้ว อยากใส่รองเท้าบอสตันแต่แบบเอาสบายๆอะไรเงี้ย คู่นี้จริงๆคือใส่เป็นเหมือนรองเท้าแตะธรรมดาก็ได้ ใส่กับถุงเท้าก็น่ารักเหมือนกัน สำหรับคู่นี้จะเป็นรุ่นฟลอริดานะคะ แล้วก็เป็นหนังพรีเมียมเนาะเขาเรียกว่าอะไรหนังนูบัก คือมันจะเป็นหนังที่เคลือบไปบนตัว footbed ของเขาเลย เป็น footbed แบบพรีเมียมมีหนังด้วย แล้วก็ตัวรองเท้าอันเนี้ยก็คือจะเป็นหนังนูบักเหมือนกันนะคะ แล้วสีสวยมาก อันนี้คือเป็นสีแบบละมุนตุ้นมาก ใครชอบรองเท้าสีสันสดใส ทรงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแตนว่ารุ่นนี้คือเหมาะมากฟลอริดาสำหรับรองเท้า Birkenstock นะคะอันนี้ก็คือแตนแนะนำให้ไปดูที่ร้านเลยที่ร้านคือของจุกมากยิ่งสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเป็นสาขาที่ใหญ่สุดๆคือมีทุกรุ่นทุกแบบทุกสไตล์สามารถไปลองได้เราไปเปลี่ยนสีดำมาโชว์นะคะตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนกันกับสีเทาเลยเป็นคอถ่วงแล้วก็เป็นเปิดหลัง โอเค โอเคค่ะเราแอบใส่มาให้โชว์ก่อนเนาะเดี๋ยวกำลังจะไปคาเฟ่กันเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยตอนแรกเราคิดว่าเราจะไปคาเฟ่แบบคาเฟ่แต่ว่าเปลี่ยนใจละเราเข้ามาที่ The Circle ใน The Circle มันจะมีคาเฟ่ใหม่เวลาเขามาเปิดใหม่ สวยวันนั้นเห็นอุ้มมาถ่ายอยู่ก็เออมีคนถามคลิปที่แล้วนะคะลืมบอกเลยหมวกอันนี้ตันได้มาจาก Pull and Bear ล่าสุดเลยสีแดง summer ถูกต้องมากแล้วก็อันนี้ก็คือแว่นใหม่มี U Studio เหมือนกันนะคะใส่สบายมากอาจจะเห็นว่าเลนส์มันจะมีความเป็นแบบสีชาๆนิดนึงเลนส์แบบเนี้ยใส่แล้วสบายตามากใส่ขับรถใส่อะไรอย่างเงี้ยได้เลยอันนี้เป็นทรงแบบ Aviator น่ารักว่ะเท่ๆอ่ะ แต่มีลิปสติกด้วย สลับกัน ก็ก่อนจะปิด vlog วันนี้นะคะ เดี๋ยวขอมาสรุปแล้วก็เปิดกรุรองเท้าของ Birkenstock ละกัน คือแต่น่ะใส่ถ่ายลงใน ไอ จี แล้วมีคน ดี เอ็ม บอกว่าอยากรู้ว่าถ้าเกิดจะซื้อ Birkenstock เนี่ยเออควรซื้อแบบคู่ไหนดี ก็เลยเดี๋ยวจะขอมาเปิดกรุละกัน แล้วเพื่อนๆก็อาจจะลองดูว่าชอบแบบไหน คือแตนคิดว่ารองเท้า Birkenstock เป็นรองเท้าแตะที่ไม่แตะ มันเป็นรองเท้าแตะที่ดูดี เป็นรองเท้าที่ level up look ได้แล้วเดี๋ยวนี้คือมันไม่ได้มีแค่รุ่นแบบ original ของเขา คือมันมีดีไซน์ มันมีความเป็น FASHION มากขึ้น มันมีdetail ต่างๆ ที่แบบเราสามารถเลือกได้แบบเยอะมากๆนะคะ ก็คู่ล่าสุดที่แตนเอามา match กับลุคในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะ Catalina แล้วก็รุ่น Sydney นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่แต่รู้สึกว่ามันมีความ FASHION มากยิ่งขึ้นสำหรับคู่ที่ตอนนี้ก็คือเป็น my favorite หยิบใส่บ่อย ยิ่งเวลาแบบไปต่างจังหวัดจะชอบใส่คู่นี้มาก หรือว่าวันที่แต่งตัวแบบชิลๆอย่างเงี้ยก็จะชอบใส่รุ่นนี้ อันนี้จะเป็นรุ่น Tulum คือมันแบบน่ารักมาก แล้วตัวเนี้ยคือมันเป็นหนังกลับสี taupe นะคะ สีเนี้ยคือเป็นสีที่แตนว่าขายดีมากๆ คือแตนอาจจะชอบ footbed ของเขาที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็นรุ่น soft footbed คือมันใส่สบายขึ้นมาแบบมากๆเลย มันจะนุ่มเท้า แต่ว่าก็ไม่ใช่นุ่มแบบนุ่มอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อเทียบกับรุ่นที่เป็นแบบ original อะค่ะ แต่รู้สึกว่ารุ่น soft footbed อะแตนชอบมากกว่า แต่รู้สึกว่ามันสบายแบบส้นเท้าเรามากกว่า แล้วรุ่นเนี้ยคือน่ารักมากใส่ทุกครั้งคือคนถามทุกครั้ง ด้วยความที่มันมีเป็นสายรัดด้านหลังตรง เงี้ยแตนเห็นที่ร้านแล้วคือแบบซื้อค่ะ อันนี้คือยังไงก็ต้องซื้อเก็บมันเป็นรุ่นพิเศษอะสำหรับตัว footbed นะคะ จะเห็นว่าตัวพื้นของเขาอะมันจะมีสีตรงเนี้ยที่เปลี่ยนไปเนาะคือตัวสีดำเนี่ยจะเป็นพื้นที่เป็น footbed แบบ original นะคะเขาอะมีเอกลักษณ์มากๆในเรื่องของ footbed เนอะ Birkenstock อะเขาบอกว่าการเดินที่ดีที่สุดนะคะคือการเดินบนพื้นผิวที่ธรรมชาติที่สุด อันนี้คือเป็นแบบเอกลักษณ์เฉพาะของ Birkenstock ที่คุณภาพมากๆ แล้วก็ไม่มีใครเลียนแบบได้ ตอนแรกคนที่ไม่เคยใส่เวลาใส่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแข็งจังเลย แต่ว่าตัวพื้นของเขานะคะ มันจะช่วยปรับสรีระเท้าของเรา ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุด แตนเคยไปงานของ Birken นะคะ แล้วก็คุยกับพี่คนหนึ่งที่เขาอะมีปัญหาเท้าแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเท้าล้มเท้าเอียงอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ยมันจะค่อยๆ ปรับสรีระเท้าของเขานะคะ ให้มันแบบถูกต้องที่สุด คือยิ่งใส่นานยิ่งสบาย หลาย ๆ คนมากที่ไม่ยอมทิ้ง ตันเคยเห็นของบางคนคือเก่ามากแบบข้างหลังแบบพังหมดแล้ว แต่ตันเชื่อว่านั้นใส่มาเป็นแบบต้องเป็นหลายๆ ปีแน่นอนอะยิ่งใส่นานยิ่งสบาย ยิ่งใส่นานมันเหมือนแบบมันยิ่งโมกับพื้นเท้าของเราอะมันคือเป็นรองเท้าของเราจริง ๆ แต่เดี๋ยวนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาก็มีการพัฒนานะคะ เขาก็ปรับพื้นให้มันใส่ได้สบายมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงพื้นที่เป็นแบบลักษณะของ footbed ของ Birkenstock เลย อย่างสีฟ้าอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีการเพิ่มแผ่นโฟมเข้าไปทำให้คนที่สวมใส่อะก็รู้สึกสบายเท้ามากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ก็ยังเป็นสรีระที่เป็นแบบพื้นของ footbed original อยู่ แล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นคาน อันนี้จะเป็นรุ่นพรีเมียมหน่อย เป็นรุ่นที่สวยมากๆ เป็นสไตล์แบบ Dad Sandal อันนี้คือชอบมากๆ คือเห็นครั้งแรกคือแบบกรี๊ดเลย มันสวยด้วยความแบบเป็น sandal สีดำเป็นหนังนะคะ แล้วก็มีแบบอะไหล่ทองตรงนี้ รุ่นนี้จะค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง คือด้วยความที่เขาอะใช้หนังในการทำตัวพื้น footbed ด้วย อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นพรีเมียม พื้นของรองเท้าค่ะ มันจะเป็นหนังหมดเลย จะมีความนุ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่สบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็คู่นี้นะคะแตนเอาไปใส่ต่างประเทศเอามาไปเดินเวียดนามเอาไปหลาย ๆ ที่มากๆ ซึ่งก็ใส่สบายแล้วก็สวยด้วย เรียกว่าอันนี้เป็นรองเท้าที่แบบสะสมคือคู่นี้ก็จะค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันสวยจริง ๆ แล้วก็แบบคือทนทานใส่ได้นานแน่นอนสำหรับรุ่นบอสตันความฮิตจริง ๆ นะคะ แตนว่าสี taupe อันเนี้ยที่มันเป็นสีของ Birken อันเนี้ยคือเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ คือมาเมื่อไหร่ก็หมดอาเฮียมีนะคะ เป็นบอสตัน อันนั้นเขาเป็นรุ่นโตเกียว ก็คือจะเป็นทรงบอสตัน แต่ว่ามันจะมีสายคาดข้างหลัง แล้วของเฮียเป็นสี taupe สวยมาก แต่ว่าอีกสีที่สวยเช่นกันก็เป็นสีน้ำตาลอันนี้เนาะ เป็นหนัง suede เหมือนกันนะคะ เป็นหนังกลับ มันน่ารักมาก แล้วยิ่งเวลาใส่แล้วเราใส่กับถุงเท้านะ คือมันเก๋มากๆเลยอะอาจจะมีความแบบแอบร้อนนิดนึง คู่นี้เลยแนะนำถ้าใส่ใส่กับถุงเท้า แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นใส่อะไรอย่างเงี้ยได้ เท้ามันก็จะสบายมากยิ่งขึ้น เหมือนมันก็จะแบบไม่ค่อยเหนียวมากอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นไหมรองเท้าแต่นะมันจะเป็นแบบสีน้ำเงินตลอดเลยอะไม่รู้เหมือนกันว่าแต่น่ะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจเลือกนะ แต่ว่าส่วนใหญ่คู่ที่แตนได้มาจะเป็นพื้นสีน้ำเงิน แมดริดยังพื้นเป็นสีน้ำเงินเลยอะ <laughs> เออแล้วก็ไซส์นะคะของแตนก็จะใส่เป็น สามสิบหก บางคู่ก็จะใส่ สามสิบห้า ได้แตนชอบสายเขาอะมันเหมือนมันกระชับดีแล้วก็โทนสีสวย feel เซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะใส่รองเท้าคู่นี้ แต่ตอนนี้ฉันมีคู่ใหม่ที่ฉัน love มากแล้วนะคะ ก็คือเป็นคู่นี้ สวยมากเลยอะ มันน่ารักมาก แล้วก็สำหรับตัว footbed ของเขานะคะ ยังมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นพื้นสีเขียว มันเป็นรุ่นวีแกนสำหรับคนที่รักโลกชอบความแบบเป็นธรรมชาตินะ ตัวพื้นข้างล่างอะค่ะ footbed เขาก็จะเป็นเส้นใยธรรมชาติ แล้วก็ใช้วัสดุสังเคราะห์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้พื้นที่เป็นแบบสไตล์ไหน ก็วันนี้ก็ยังคงเป็นไอเทมรับหน้าร้อนนะคะ เนี่ยที่แตนบอกอะวันนั้นที่แตนพูดไปว่าตัวเสื้อลินินสีขาวที่ควรมี เวลาเราเห็นความพลิ้วความบางของมันอย่างเงี้ยเออมันจะรู้สึกว่าใส่แล้วมันรู้สึกสบายตัวรู้สึกไม่อึดอัดคิดว่าคลิปนี้น่าจะพอแบบโชว์ไอเทมรับหน้าร้อนได้เนาะจริงๆก็คือสามารถเอาไป mix and match กับเสื้อผ้าในตู้ของเราได้ เสื้อกล้ามเสื้อผ้าลินินอะไรอย่างเงี้ยก็คือแตนว่าปีนี้ก็คือค่อนข้างมามากเลยนะผ้าลินินแตนเห็นหลายๆแบรนด์เลย ผ้าพันคอหมวกอะไรต่างๆ อย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วก็สำหรับรองเท้า Birkenstock เนาะเพื่อนๆที่สนใจและอยากลองนะคะแต่แนะนำสาขาที่มันบึ้มมากแล้วก็แบบมีทุกแบบทุกสไตล์ทุกดีไซน์นะไปที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อันนั้นคือช็อปใหญ่มากแล้วก็มีแบบหลายรุ่นหลายแบบมาก อยากดูรุ่นไหนขอให้ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์คือแบบมีแน่นอน หรือว่าถ้าอยากจะช็อปออนไลน์นะคะ เดี๋ยวแตนใส่ลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะ หรือว่าจะเข้าไปดูใน Instagram Facebook ของเขาก็ได้ แล้วก็สามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ Birkenstock Thailand เลยนะคะ ยังไงวันนี้เดี๋ยวแตนจะขอปิด vlog เท่านี้ เดี๋ยวจะรีบไปตัดให้ดูนะ ช่วงนี้คือขยันมาก ถ่ายปุ๊บตัดปั๊บ แล้วก็สำหรับไอเทมเสื้อผ้าแต่ละลุคที่แตนใส่ในคลิปนี้ ถ้าอันไหนแตนหาลิงก์ได้เดี๋ยวแตนใส่ลิงก์ให้นะคะ ส่วนอันไหนที่ไม่มีลิงก์เดี๋ยวใส่ชื่อแบรนด์เอาไว้ให้เหมือนเดิม ยังไงวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย.